ครับ แต้ม7-5ต้นฟลุ๊คเสิร์ฟวางซ้ายลึกเอ้าแม็กมีหลุดครับยกมานะต้องแก้ไขครับ แก้ไขมาเอ้ายังได้ฮะ พี่นกยกไปน้องต้นฟลุ๊คครับดู โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โห
เดี๋ยวมันได้แต้ม
ตั้งใจนะฮะลูกนี้ครับเอาละครับช็อตเด็ดอีกหนึ่งช็อตฮะ พี่นกออกลูกเสิร์ฟลูกนี้ตัดหน้าซ้ายครับโอ้ยแม็กรับหลังเท้าหนึ่งยกเข้ามานะ จอดเอาแบบนี้ฮะ ต้นฟลุ๊คเก็บได้ก็เรียบร้อยเลยครับเอ้ายังอยู่ฮะนะ เอ้าเกี่ยวไม้เกี่ยวกับครับต้นฟลุ๊คลากเล่นเองเรียบร้อยครับโอ้ย มนเสน่ห์ครับเสน่ห์กีฬาตะกร้อนะฮะมันแบบนี้แหละนะครับน้องต้นฟลุ๊คครับต้นฟลุ๊คเสิร์ฟมาช่องกลางอีกแล้วฮะ แม็กยกขึ้นมาห่างครับนะโอ้ย เสียดายครับถ่ายจังหวะที่ไล่มาหน้าขวาเอานะเปิดขวาหนึ่ง แม็กยกไปนะโอ้โห มั่นใจครับว่าเก็บทำของน้องต้นฟลุ๊คสารคามครับเป่าหวิวครับโอ้โห สารคามบ้างครับ
4-2
เจ้าตัวจะเสิร์ฟไปไหนฮะอุ้ยตัดหยอดหน้าขวาครับพัดตะข่ายนิดนึงน้องนะเปิดพอได้ฮะ แม็กยกมานะโอ้โห ถ้าพอดีคำแบบนี้ก็หายแล้วครับเสิร์ฟโดยแม็กฮะเสิร์ฟมาแบบนี้พี่นกเปิดหนึ่ง ยกเข้ามาน้องต้นฟลุ๊คสารคามเอ้าโอ้โหนิดเดียวครับแม็กรับหลังเท้ายกหลังเท้านะ จอดโอ้โหเนียนเหลือเกินครับ จังหวะเกมเสิร์ฟของแม็กฮะวางหน้าซ้ายลึกๆฮะ ต้นฟลุ๊คว่ายังไงโอ้โหเรียบร้อยครับ เก็บเสิร์ฟต้นฟลุ๊ควางมาแบบนี้แม็กยกเข้ามานะ โอ้โห เกี่ยวไม่ได้ครับเกมเสิร์ฟของแม็กครับเสิร์ฟไปพี่นกเปิดเขา ยกมาแบบนี้ต้นฟลุ๊คสารคามเอ้าโอ้โห มีอาการตกใจฮะเอาทัดตะไคร่นิดนึง แม็กยกเข้าไปนะเอ้าโอ้โห แม็กเสิร์ฟลูกนี้ต้นฟลุ๊คเปิดสวย พี่นกยกมาต้นฟลุ๊คโอ้โห จังหวะนี้โยงมาหน้าขวา แม็กยกเข้าไปนะโอ้โห นี่แหละครับ มาดูจังหวะนี้ฮะแม็กยกขึ้นมานะ โอ้โห มายังไงโอ้โหเรียบร้อยดีครับ พี่นกออกลูกเสิร์ฟลูกนี้ตัดหน้าซ้ายครับโอ้ยแม็กรับหลังเท้าหนึ่งยกเข้ามานะ จอดเอาแบบนี้ฮะ ต้นฟลุ๊คเก็บได้ก็เรียบร้อยแล้วครับเอ้ายังอยู่ฮะนะ เอ้าเกี่ยวไม้เกี่ยวกับครับต้นฟลุ๊คลากเล่นเองเรียบร้อยครับโอ้ย มนเสน่ห์ครับเสน่ห์กีฬาตะกร้อนะฮะมันแบบนี้แหละนะ5-3ฮะ โอ้ยพี่นกเสิร์ฟทัดตะข่ายนิดนึงแม็กรับหลังเท้ายกเข้าไปจังหวะนี้นะ โอ้โห น้องนะนะฮะ5ครับ2คะแนนฮะช่องว่างครับ เสือไปต้นพุกเปิดสวย พี่นกยกมาโอ้ยเนียนๆครับ เรียบร้อย5-3ครับ เกมเสิร์ฟครับพี่นกโยงหน้าขวา แม็กยกเข้ามานะโอ้โห อย่าง 100% ครับจังหวะเกมทำฮะแม็กครับ แม็กไล่หน้าสายไปต้นพุกเปิดเข่าสวยพี่นกยกมาแบบนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเสียงดังฟังชัดแล้วครับ พี่นกเสิร์ฟดีฮะจังหวะนี้ครับตัดหยอดหน้าซ้ายแล้วฮะแม็กรับหนึ่งยกเข้ามา โอ้โห ยังคง ประสิทธิภาพฮะจังหวะยกเข้ามาน้องต้นพุกโอ้โหเรียบร้อยครับ 6-3ฮะ วางมาช่องกลางลูกนี้แม็กยกขึ้นมานะโอ้โหติดเดียวครับโอ้โหนิดเดียวฮะ นะโยงหน้าซ้ายไปต้นพุกเปิดหนึ่ง พี่นกยกมาแบบนี้ต้นพุกสารคามครับโอ้โห ยังเด็ดขาดนะสวยๆให้เห็นครับ โยงหน้าขวาฮะเหมือนเดิมแม็กยกขึ้นมานะ ออกครับ ไปจังหวะนี้แม็กรับยกเข้ามาสวยๆนะโอ้โห ของลูกเสิร์ฟครับ ไล่สายมาต้นพุกเปิดสวยยกมาจังหวะนี้ต้นพุกหยอดครับโอ้โห ดูจังหวะเกมเสิร์ฟของพี่นกครับ พี่นกเสิร์ฟจังหวะนี้แม็กรับสบายยกเข้ามาแบบนี้นะ โอ้โห ชมนะฮะคืนนี้ที่อำเภอบ้านไผ่ครับจังหวัดขอนแก่นฮะพี่นกตัดหน้าขวานะเปิดหนึ่ง แม็กยกมานะโอ้โห นี่เลยครับถ้ายกสวยๆแบบนี้ 3-7ฮะ แม็กตัดหน้าขวาพี่นกรับหนึ่ง ยกเข้าไปน้องต้นฟุกสารคามครับอุ้ย เสียครับเกือบฮะ จังหวะเกมเสิร์ฟของแม็ก วางมาขวาพี่นกเปิดหนึ่ง ยกเข้าไปน้องต้นฟุกสารคามแหมชัดเจนครับจังหวะเกมทำ7-3ฮะจังหวะเกมเสิร์ฟไล่หน้าขวาไป แม็กยกมานะ อุ้ยล้นครับโอ้โห ได้ครับจังหวะนี้ฮะ โอ้โหน้องนานี่ปล่อยแล้วนะครับ3-7ครับ วางมาเอ้าพี่นก ยังได้ครับยกอุ้ยสวยครับต้นฟุกเอาติดเกี่ยวฮะ โอ้โหแต่มาไม่ได้ฮะ 6-3ครับ ไหลหน้าซ้ายไปแม็กเปิดยกมานะโอ้โหเรียบร้อยดีครับ แม็กเอ้า โอ้ยเป็นแต้มครับ จังหวะเกรงใจฮะจังหวะนี้ครับ4-7ครับ วางมาแบบนี้ต้นฟุกเปิดสวยพี่นกยกมาน้องต้นฟุกโอ้โหเหมือนกันครับ น้องนากับแม็กฮะ 7-4ครับพี่นกไล่สายไปยาวๆเอ้าแม็กรับไปไหนฮะจังหวะนะ โอ้โห เด็ดขาดครับจังหวะนี้ฮะโอ้โหโดนหน้าพี่นกครับ สักครู่ครับ ช้าๆนะฮะ โดนจุดสำคัญครับ ช้าๆฮะ เข้าหนึ่งครับ
จมูกโด่งๆเลยจะเสียโฉมเลยทีเนี้ย
เอาน้ำออกไปนอกสนามก็ได้ครับ พักก่อนพี่เอาน้ำนู่นนะเสิร์ฟมาพี่นกเปิดเขา ยกไปน้องฟุก โอ้โหเรียบร้อยดีครับ ชัดเจน 7-4ครับ พี่นกหลังหน้าซ้ายแม็กรับหลังเท้ายกมานะ โอ้โหเรียบร้อยครับ 4-7ครับ เกมเสิร์ฟของแม็กครับ เสิร์ฟพี่นกเปิดหนึ่ง ยกไปเอาได้ฮะต้นฟุกเรียบร้อยครับโอ้โห เบาวิวฮะต้นฟุกครับจังหวะเกมทำครับ พี่นกจอดลูกนี้นะรับหนึ่ง แม็กยกมานะโอ้โหเรียบร้อยดีครับยกมานะว่ายังไงห่างครับติดเกี่ยวครับอุ้ย ต้นฟุกยังได้ครับ โอ้ยแต่มันยากแล้วครับมันเป็นจังหวะข้ามฝ่าเท้าไม่เกิน 10 โมงเช้าครับ เสิร์ฟมาจังหวะนี้ พี่นกยกไปต้นฟุก อุ้ย นะ โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นแต้มต้นฟุกเปิดสวยพี่นกยกไปต้นฟุกเอ้า เรียบร้อยครับ 7-5ครับ พี่นกเสิร์ฟไม่ข้ามครับ ต่อ 7ครับ โยงหน้าซ้ายต้นฟุกเปิดหนึ่ง พี่นกยกไปน้องต้นฟุกเรียบร้อยครับโอ้โห ชัดเจนครับจังหวะเกมทำของต้นฟุก แต้ม7-5ต้นฟุกเสิร์ฟวางซ้ายลึกเอ้าแม็กหนีหลุดครับยกมานะต้องแก้ไขครับ แก้ไขมาเอ้าอย่างได้ฮะ พี่นกยกไปน้องต้นฟุกครับดู โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โห ตั้งใจนะฮะลูกนี้ครับเอาละครับช็อตเด็ดอีกหนึ่งช็อตฮะ คืนนี้ครับเราได้ 2-3ต้นฟุกตัดจอดลูกนี้แม็กรับหลังเท้า ยกสายมานะเอ้าโอ้โห พี่นกร้องดีใจนะครับแต่ว่าไม่ได้แต้มนะฮะเสิร์ฟมาช่องกลางต้นฟุกเปิดสวยลากเล่นเองลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหชัดเจนครับ เพราะว่าพื้นฐานของต้นฟุกเองนี่ก็ เป็นตะกร้อข้ามเขียวข้ามฝ่าเท้านะครับตะกร้อสารคามเสิร์ฟจังหวะนี้ทัดตะข่ายนิดนึงเอ้า นะต้องเล่นเองแล้วครับ โอ้โห ยังทำได้ดีฮะ แม็กเสิร์ฟมาลูกนี้พี่นกเปิดหนึ่ง ยกไปเอาต้นฟุก โอ้โหเรียบร้อยครับ เพิ่งจีบเสร็จเมื่อสักครู่ก็เตะเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยดีครับต้นฟุกสารคามครับ เบาวิวฮะต้นฟุก วางช่องกลางแม็กยกขึ้นมาน้องนะ โอ้โหเรียบร้อยครับ 5-8ครับ แม็กเสิร์ฟไล่ซ้ายมาต้นฟุกเปิดสวยครับ พี่นกยกแบบนี้ต้นฟุก เรียบร้อยครับโอ้โห ชัดเจนครับจังหวะเกมทำนะฮะต้นฟลุ๊คตัดหยอดลูกนี้แม็กรับหลังเท้ายกมาเนียนๆแบบนี้นะโอ้โห หาย5-8ครับ นะหยอดหน้าขวามาพี่นก ยกเข้าไปน้องต้นฟลุ๊คเรียบร้อยครับโอ้โห ชัดเจน5ครับ ต้นฟลุ๊คหยอดลูกนี้แม็กเอาโอ้โหยังสวยครับยกขึ้นมานะ โอ้โหเรียบร้อยดีครับ นะนั่นเองนะครับเสิร์ฟมาแบบนี้พี่นก ยกเข้าไปน้องต้นฟลุ๊คสารคามครับเรียบร้อยฮะ5-8ครับ ไล่มาแบบนี้ต้นฟลุ๊คเปิดหนึ่ง พี่นกยกไปต้นฟลุ๊คเรียบร้อยครับโอ้โห ชัดเจนครับจังหวะเกมทำฮะต้นฟลุ๊ค8-5ครับ ต้นฟลุ๊ค เสิร์ฟไล่โอ้โห
5-8
นิดเดียว แม็กเสิร์ฟมาพี่นกรับซ้ายยกขึ้นไปต้นฟลุ๊ค เรียบร้อยครับโอ้โหอย่าง 100% ครับ อย่าง 100% นะฮะสำหรับจังหวะเกมทำ ไล่ซ้ายโอ้โห ออกครับโอ้โหน่าเสียดาย เกมเสิร์ฟของแม็กครับ ออกเยอะครับ พี่นกเสิร์ฟไปไหนฮะจังหวะนี้ครับ หยอดมาแม็กรับหนึ่งเอาฮะนะลากเล่นเองโอ้โห5-9ครับ เสิร์ฟมาแบบนี้ต้นฟลุ๊คลากได้เองครับ โอ้ย เสิร์ฟไปแบบนี้ต้นฟลุ๊คเปิดหนึ่ง พี่นกยกมาต้นฟลุ๊คเรียบร้อยครับโอ้โห พี่นกจอดลูกนี้แม็กรับหนึ่ง ยกมาค่อนข้างห่างครับ ออกครับโอ้โห เป็นแต้มครับ
สนุกได้แต้ม
จังหวะนี้ของแม็กครับยกค่อนข้างห่างฮะ เลยทำให้จังหวะของน้านี่พลาดเองนะครับ เป็นจังหวะบังคับนะฮะเสิร์ฟมาแบบนี้ต้นฟลุ๊คเปิดหนึ่งพี่นกยกมาสวยๆน้องต้นฟลุ๊คเรียบร้อยครับโอ้โห 100% ครับจังหวะเกมทำฮะ พี่นกเสิร์ฟมานะเปิดหนึ่ง แม็กยกมานะ โอ้ยติดเกี่ยวครับเสียฮะ6-10ครับ แม็กเสิร์ฟไปต้นฟลุ๊คเปิดสวยพี่นกยกมาโอ้ยปริ่มเหลือเกินครับเอ้าเสียฮะ เกมเสิร์ฟสวยๆครับพี่นกเสิร์ฟโอ้ยออกเยอะครับ เสิร์ฟไปแบบนี้ครับพี่นกเปิดเขายกมาต้นฟลุ๊คสารคามโอ้โหเรียบร้อยดีครับ ชัดเจนครับจังหวะเกมทำของน้องต้นร้านสำเพ็งช็อปรับออกแบบและผลิตเสื้อกีฬาทุกชนิด
สนุกได้แต้ม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อพิมพ์ลายนะครับเสื้อกลุ่มนะครับเสื้อทีมต่างๆนะฮะสนใจสอบถาม Facebook นะครับสำเพ็งช็อปรับออกแบบและผลิตเสื้อกีฬาทุกชนิดครับ11ครับเธอมาเอ้า
11-6
ถึงได้ครับยกขึ้นมาแบบนี้น้องนะโอ้ยติดเกี่ยวครับ ต้นฟลุ๊คสารคามครับว่ายังไงโอ้ย พลาดเองครับโอ้โหน่าเสียต้นฟลุ๊คสารคามเรียบร้อยครับต่อ6ครับ พี่นกจอดหน้าซ้ายโอ้โหนิดเดียวครับ จังหวะนี้นิดเดียวจริงๆครับนะเสิร์ฟไปแบบนี้พี่นกเปิดเข่าเอ้า ยกมาสวยๆครับต้นฟลุ๊คโอ้โหหล่นฮะ
แม็กได้แต้ม
11-6ฮะ ต้นฟลุ๊คหยอดหน้าขวาครับอุ้ยน้องนาเปิดเอ้าหลังเท้าครับ โอ้โหยังได้ฮะน้องนาครับ เรียบร้อยดีครับ11ครับ นะไล่หน้าซ้ายออกครับ ต้นฟลุ๊คเสิร์ฟมานะเปิดหนึ่ง แม็กยกเอาแล้วครับสูงริ้วเลยฮะโอ้โหน้องนาเล็งเรียบร้อยครับทำได้ดีฮะ แม็กเสิร์ฟไปเอ้าเป็นแต้มครับโอ้โห
แม็กได้แต้ม
ได้มาเพิ่ม1คะแนนนะเสิร์ฟแม็กเสิร์ฟไปพี่นกยกมาน้องต้นฟลุ๊คครับดีฮะ
7
11-7ครับ ต้นฟลุ๊คเสิร์ฟมาช่องกลางครับแม็กยก ได้ไหมเอ้าห่างฮะน้องนะแก้ไขไปไม่ข้ามฮะ ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทางฝั่งของ
เปลี่ยนแม็กได้แต้ม
พี่นกและน้องต้นฟลุ๊คสารคามนะครับอีกแต้มเดียวเกมครับ
อยู่ที่เกม 12-7
ต่อเนื่องเลยฮะจังหวะนี้ครับ ต้นฟลุ๊คหยอดหน้าซ้ายฮะแม็กรับหลังเท้ายกขึ้นไป นะโอ้โหทำได้ดีครับ ต่อ12ครับ โอ้โหไม่ข้ามฮะ ต้นฟลุ๊คหยอดลูกนี้นะเปิดหนึ่ง หลากเลยเองแล้วครับ โอ้โห ยังไม่เกมครับ แม็กเสิร์ฟไปพี่นกเปิดหนึ่ง ยกมาเนียนๆแบบนี้ต้นฟลุ๊คโอ้ยล้นฮะ นะ เรียบร้อยครับโอ้โห
แม็กได้แต้ม
สกอร์ขยับไปที่ 8-12ครับ
8-12
แม็กเสิร์ฟไปไล่หน้าขวาโอ้ยออกครับ ต้นฟลุ๊คหยอดลูกนี้โอ้โหแม็กยก หลังเท้าเอ้ายังได้ฮะนะจบเกมการแข่งขันครับก็เป็นทางฝั่งของ
13 เปลี่ยนเกม
พี่นกนะครับ